ล,ลูกกินใช้ข้าบเปียกอ่ะมามา,มาจจะมานีเมนูต้มข้าเปียกเส้นคือเก่าอีกแล้วใส่ลูกสิ้นอย่างเดียวเลยบุมี่ชิ้นไก่บุมี่หมูบุมี่ไก่ม่ใช่ลูกชิ้นคิดย่งบอ่ออกกะเส้นก <c ười> ินแต่เส้นนะส่วงนะ ยังบอกอ๋อกระต้มเซนต้มเซน เด่นทงหนึ่งต่มได้สองสามสี่เถื่อนเพาว่ามันทุ่งละโลทงใหญ่ใหญ่ทุ่งละโลทุ่งทงเศร้าพันกีบสองหมื่นกีบเป็นเงี้ยไทยกับประมาณอะไรวะยี่สิบบาทประมาณสามสิบบาท สิบบาทเนาะใส่หมดเลยกินหลายคนเนี่ยตมเพื่อ mm. เพื่อแม่เพื่อน้องเพื่อร้าน หมอเลยสวดหม้อเลยสบายดีวันเสาร์บรรยากาศกําลังดีนะส่วนนี้ลมว้อยวอยลมว้อยวอยก็จาเกีียวเขาปล่อยฝนต้นหนาวเบิดฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาว มาค่ะเบิ้งกวาค่ะเบิ้งฉัน,น,นจะใส่กว้วยไปเฉียนแหงนี่นะถึงช่วงโุ๊ทเก็ังช่วง

Bà em hả? Ba. Ba, biết rồi mà bạn cứ viết không biết sao vậy cầm này dài là hết đúng không bộ แสบเยอะนะเพชรใช่ไหม